สบายดีสบายดีแล้วทุกคนมื้อนี้กับน้องตุ๊กกลับมาอยู่ที่เฮือนหมู่ของน้องตุ๊กนั่นเองเนาะทุกคนมื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่สองสาวลาวซำเหนือ Channel <laughs> มื้อนี้อยู่เฮือนหมู่เนาะเอามักตองมามาสู่หมู่กินเฮอหมู่ตำเฮอกินเนาะทุกคนเนาะสิเป็นอะเดอรสชาติสิเป็นอะเดอไปเบิ่งเลยเนาะทุกคนเนาะ ไปเลย ไปค่ะ
หัวหลักใดน้องปู
เออล่างตะปูไหมเฮ้ย ตะปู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  เสื้อตะปูดิบ คือว่ามีเอคนไหมเนาะ
ไอ้คนก็จังเป็นเสียบ
บ่ อันคือว่าเอคนว่าอันเฮ็ดนี่นะ เอคนปรุง
หลายคนหลายแนวเนาะ คนระเบียบเนาะ
มีแต่น้องตุกเนาะนางนางเบิ้งเนาะ กระทาซิม โทรศัพท์เพิ่นบ่ อยู่ก็ได้เครื่องนะเอามาให้เบิ่งดูดู
มึง
อีเรื่องเดียว
อันค่าตัวมันได้มันเหรอเฮ้ย
ส่งส่ง
อ่ะ
ส่งส่ง
เอ้าเนาะเขาอยู่เนาะ
เฮ็ดบ่
เอาแหละเอาตามแต่พอครัวลงแหละ
เอาเสื้อนี่ไปนุ่งหน่อยให้ยังไงดี สิ เต็มสั่งมานุ่งแต่เสื้อบุกโล
เป็นแห้งเนาะ
เสื้อได้เลยเหรอ
น้ำตาลแป้งนัว เกลือใส่ตามหลังเนาะ
น้ำตาลกับผงนัว
ก็มักเผ็ดหรือว่ามักเอือด
อืมเสื้อมะเอือด
ทั้งเอือดแล้วก็ทั้งเผ็ดไปพร้อม
อืม
มันจังแซ่บ
อร่อยแน่ๆ เสื้อปลาแดก
สุบต้มหมอสู
เสื้อตะปู
ไปดิคิว
เอามาแกะละล่างดีๆคุณ เสื้อกระปูหน้า ไม่ได้ไม่ได้ แซ
เหลือ่
บ
แอนอน เท่าเลยแอะให้เดี๋ยวว่าเท่าเลยนี่ นอนเอง
ทั้งนี้ก็ขมุกขมิ้นกับอันปอกมักนี่นะ มัก ตอง อ่าภาษาไทยเราจะเอิ้นกระท้อน กระท้อนสิ่ง
ได้ที่สิ่งเด้มันเนาะ
สิ่งนี้
เออสนุก
หมดเอาเข้า
แกะเอาแต่อ่อง
เหนือปูทีมสิวะ
เอาแต่อ่องมันจะ สองอย่างจังแซ่บเนาะ
อืมเสื้อปูแดง
บ่มีปู
นี่อ่ะปู
มีแต่ปูดิบ กะปิกาไก่ขู่
บ่เห็นบ่เห็น
กะปิกาไก่ขู่
เออ
ปลาแดกหรือปลาร้ากามือขู่
ข้าม
ขู่มือทอกเหรอ กามือขู่
หอมเนาะ
ปลาแดกกับปลาร้า
อันเดียวกันดิ
ใส่เป็นตัวแล้วก็ได้เนาะอีสานเนาะ
เออ
อ๋อ แซ่บ
ขนาดนี้แซ่บ
เสื้อผ้าขาวแยง
จับเอามา
ก็ว่าเนาะ
มะนาวเด้อมะนาว หรือว่ามันส้มแล้วนะ
ซื้อกูซื้อ
กระท้อนยักษ์นะ
เฮ็ดเฮ็ดแซ่บๆเลยเลย
มะนาว
มันเท่าไหร่ที่มันต้นก็ได้
อืม
มันมันก็สมเลยล่ะ
ตำมึงก่อนก็ได้ ถ้ามันบวกสูงแล้วจะซื้อ
แค่นั้นเหรอแค่นั้นเนาะ
ป้ากินปลาแดงนี่โคตรเลย ซื้อมะเขือ
เป็นห้าเดือนทดสอบเป็น
ดองปู ปูดอง
มันใช้ขนม
บ่มีน้ำปลาหรอกยาซื้อเลย
น้ำปลา บ่เม็ด
ซื้อเลยก็ได้
มีฝาให้มันไม่เชื่อคุณมีเลย
เอามาไหม
นั่นละเอ้ยคือดื้อกระโลมมันนะ
เฮ้ยแล้ว
เชื่อเลย
ยังคือมักจอง
เอามานี่กูเจ็ด
เฮ้ยก็ได้
เอามาสับคนหน่วย
อย่าเว้าข้อยกำลังไลฟ์สด สะพอน เงียบ
อย่าเฮ็ดคือเจยเลย Shut up
ตั้งหกโทรศัพท์นะต้องไปไป
ซื้อหน่วยมือค่ะเชียว
มันเป็นไม้อยู่มื้อเช้านี่บ่ที่เฮ็ดเตอมัน
บ่เข้าอ่ะเฮ้ย มีดนี่
อืมมีน้ำเนาะปลาแดกเนาะ ปลาแดกอันนี้ซื้อบ่ ปลาแดกอันนี้จะบ่เสีย
ได้แล้วอ่ะไม่ทำนี่
ได้แล้วอ่ะในนึงมันหักมี
แซ่บแซ่บแซ่บ
ให้กายเดมันจ้ะนี่อินได้
เชื่อตะปูลงไป เชื่อเลยบ่ตะปู
แล้วแต่มา
เชื่อได้ก็ได้อะ
เชื่อเลย เชื่อกระปูหน้าลงไป
ปู แซ่บ ต้องใส่มือเนาะใส่วิจารณญาณง่ายในการรับชมเนาะ
บ่ได้มีความบ่
เฮ็ดเองก็ต้องเสื้อมือจังแซ่บ เฮ็ดเองกินเองเนาะ
เฮ็ดสีทับจิ้วก็สิ
อืม จังซี่ มันบอกมึงออกจากกู
ตำปู เหมือนปูทะเลเลยปูนา
เนี่ยมะเขือไว้นั่นเธอมือ เท่า
อันนี้แม่เดิมหมูนี่นะเอา
อืม
ลูกขึ้นมา ลูกอุ่น งานเดินก็ห้ามไปก็ไป
อ่ะ
น้ำน้ำทุกน้ำมือนั่นนี่นะ ทุกน้ำหน่อยด้วยนะ
เสื้อนี่ขึ้นไปแล้ว
อ่ะ
อายิโนโมโตะใส่หลายแซ่บหลาย
อืม
แกนมันเอาไว้กูเนอะ
ปานนั้นว่าอัปเดตตลอดโทรศัพท์จน กระเต้ายังไว้ก่อน
มันซื้อมาหลายเหรอ
เตรียมสอบไลฟ์สด
ไหวแม่ไหวขายประประมาณเท่านี้นะ
มันจะมาเฮือไล่เฮือนี่นี่หมู่ไล่นี่ฮู้แต่ไล่นี่ ไล่ก็บ่สร้างนี่
เอว
คิดว่าสิไปชวนไปหาไล่อยู่เฮือนนี่
เป็นไหลอยู่เพื่อนจะมีอันนั้นโตอันนั้นไหว มีอันโตไฟอยู่นี่
อืม ประมาณจักโมง
ว่าเอาลูกไปแล้วมั้ง
มังนึงก็เอเอแล้วเนาะ
คุณจ่าเธอด้วย
อืม
กินได้ไหม
ตุกปิดเบอร์นึงก่อนตุก
คุณว่างข้างพ่อเราคุณ แม่วันกินพ่อเราได้
พอพี่ได้เงิน พอพี่ได้เงิน
ยั่ว
ขั้นตอนต่ำแล้วผม
หอมเลย
ผมหอมไปเรียงเนาะ
อืม ทุกคนความเป็นตาแสบเนาะอุ้ยยั่วยั่ว ตำใส่กับปูนา บ่มีกระปูเว้ยเนาะ มีแต่กระปูนาเนาะ
ชิม
สิมึงดู
มันน่าก็ได้
เดี๋ยวเอาบ่วงก่อน
คือแบบจางเกลือแบบ
ถึงเวลาแห่งการชิม ความสม เจอเกลือเองมา
จนเนาะ
ชิมบอก ป้ายำตะปู
น้ำเต็ม เต็มปู
อ่าเดี๋ยวเกือบ สมแล้ว ชิมอีกก่อนเนาะ ก็แบบมันบุฟเฟ่
บุเพ็ด กันก็คือว่าเอื้อนมาเลย แล้วพ้นเลย คนตัวอย่างนั้น เจ้าเจ้าดอก คนนี้
คำว่ามีละถ้วย ยวกต่อไปจ้า คือจิได้แล้ว
ซิม
คือว่าซิมไรหอมอยู่วะ
ซิมได้หอมมันแซ่บได้หอม
พอแล้ว
บางทีตามแดดก็สอบได้อิ่มอ่ะ
อืม เอาละ
เนี่ย
แล้วล่ะเด้อทุกคนมาเด้อมากินน้ำเดียวเด้อ <laughs> จับอยู่นั่นแหละ
นี่
อืมแซ่บแซ่บ
หอม
กระดองปู ล้างก่อนเลย
หอมได้
จ้ะ
ตั้งพุ่นนะ
บ้างนี่คนไหน
ป้าไฟมาแล้ว ความเย็นเบื่อว่ะ
กูเปิดโทรทัศน์แบบนั้นก็เอาไว้
มาเป็นเด็ก มีสำรองเนาะ ลอง
จัดหน้าตาสักนิดนึง
อืมเอาผักสก้อนเอาไว้ใส่ตังเห็นดี
นี่ทุกคนตำมักตองอะไรเบิดแล้วเนาะตำแล้วแล้วโมเมนเบิด <laughs> ตำแล้วแล้วเด้อกำลังสิกิน
ส้ม
นี่อู้เป็นตาเสียบ กับผักขะแยงเด้อ
เสื้อหน่อยก็ได้อยู่
ผักขะแยงจนเป็นกระซามเบิ่งอยู่นี่
เลดี้กาก้า
มาเด้อมาเด้อ
ไม่มุ่งสุดปริยาไง
โซ่
เซอร์
นี่ นี่อะไร
คนนั้นคือลูกมือ อันนี้
ใช่
เอาลงสะพานกันเออ เอา ซิม มองซิมเห็นบ้างนะ กินเห็นบ้างนะ ซาซาได้แม่ เอาตึมเฮ้ ตึมคำหนึ่งแล้วหันหน้ามาเลย
หน้าไป
หันหน้ามาใส่กูอีก เสียบบ่เป็นไงรสชาติ
แซ่บ แซ่บครบรส
อืม โคตรมาเด้อกินตำมักตองเลยแล้วก็ขอบเจอเพียนที่ที่เนาะที่ฟางมักตองมาให้น้องตุกน้องตุกกำลัง เอามาสู่หมู่กิน มากินนำกันเด้อ
เป็นไปซื้ออวตารตึงๆอันนี้กันว่า
ตำมักตองใส่กับปูนา
มือ
แซ่บๆสมๆอืมขอตัวไปกินก่อนเด้อทุกคน ทุกคนเดี๋ยวนี้น้องตุ๊กก็มาหอเทือนละเด้อไปกินเอามักตองเอานั่นไปตามกินเนาะแต่อันน้องตุ๊กอาจจะบ่ได้ถ่ายคลิปไลฟ์ปานเด้อนะทุกคน เพราะว่า อ่า มีมีเด็กน้อยได้หายแอลเนาะก็เลยบ่ได้ถ่ายไลฟ์มันเด้อเพราะว่าเป็นครอบครัวสายป่วน แล้วก็มื้อวันที่ยี่สิบบ่อันหมู่น้องตุ๊กผู้นี้แหละสิพาน้องตุ๊กไป เมืองหัวเมืองเนาะทุกคนน่ะแต่ว่าเป็นเด้อที่จะได้ไปแท้หรือบ่ได้ไปแท้หั่นหาเบิ่งหาติดตามนำกันเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเขาเจ้าสิไปยามพี่น้องเขาเจ้าอยู่หัวเมืองเนาะน้องตุ๊กก็เลยอยากไปนำ <laughs> อยากไปนำนั่นเองเนาะน้องตุ๊กก็อยากไปเห็นน่ะเมืองหัวเมืองของเมืองซำเหนือสับสนบ่สับสน <laughs> เมืองหัวเมืองของเมืองซำเหนือหั่นเนาะสิเป็นแนวเดิมเนาะทุกคนเนาะซึ่งมื้อนี้น้องตุ๊กอะสิพาแม่ออกไปตลาดน้อยนึงไปซื้อเครื่องเนาะเพราะว่าอยู่บ้านนี้จะมีดองอืมอยู่บ้านนี้จะมีดองดองนึงคือ ดองลูก อ่า ลูกแม่เสี่ยวของแม่น้องตุ๊กเดือลูกอัน เพื่อนแม่เออลูกสาวเพื่อนแม่ อืมน้องตุ๊กก็สิพาแม่ไปตลาดน้อยนึงเนาะส่วนมื้อนี้ตำมักตองแซ่บแซ่บกับปูนาเด้ <laughs> แซ่บเนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าทางทางอันบ้าน พี พี เอฟ ซี หันตำแบบเดิมแล้วมาบอกน้องตุ๊กเด้อน้องตุ๊กยังหน่วยนึงเดี๋ยวน้องตุ๊กสิตำอีกอ่ะส่วนมื้อนี้แซ่บเนาะอร่อย <laughs> แล้วก็ครอบครัวสายป่วน <laughs> สายป่วนคือครอบครัวหมู่น้องตุ๊กเนาะหมู่ตั้งแต่ยังน้อยพุ่นแหละทุกคนตั้งแต่ได้หลายปีแล้วเนาะทุกคนเนาะหมู่น้องตุ๊กนี่นะบ่ได้ลิ้นนำกันก็โดนน้องตุ๊กไปเรียนอยู่เวียงก็บ่ได้ลิ้นนำกันเนาะอ่ามาอยู่ซำเหนือนี่ก็มีหมู่ผู้นี้แล้วก็หมู่อีกคนนึงที่ซ้ำมักตองเนาะจะมีอยู่สามคนเท่านั้น <laughs> แต่ว่า อ่าหมู่ผู้ชายหันเอาเมียแล้วมีลูกแล้วสองคนหมู่ผู้หญิงหันเอาผัวแล้วยังน้องตุ๊กเนาะ เดอะแก๊งมีแต่น้องตุ๊กแหละยังบ่มีเออ <laughs> แต่ว่าอนาคตเนาะอันนั้นเรื่องของอนาคต ซึ่งมื้อนี้น้องตุ๊กก็สิได้ลาทุกคนไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อบ๊ายบาย